สวัสดีครับ
พามาตีกอล์ฟค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ ฝรั่งน้อยมาเลยครับ สบายดีไหมครับ Today we're at Pirate Island and we're going to be playing putt-putt golf. Whoever wins gets $15.
Show money. Can you show money? นะคะก็มาเลือกไม้กอล์ฟแล้วก็ ลูกกอล์ฟนะคะ ไปจ้ะ พ่อกับลูก
Where's first hole?
โอเค we ready.
Where, right here?
มื้อนี้สิพามาตีกอล์ฟนะคะ ตีกอล์ฟแบบแข่งกันนะพี่น้องผู้ใดชนะจะให้ 15 ดอลลาร์นะคะ 15 เหรียญค่ะเบิ่งว่าผู้ใดสิชนะผู้ใดเป็นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะคุณพ่อ number one นะคะ ตีคนแรก แข่งกันนะพี่น้องมันจะเป็นแบบ อันนี้เขาเอิ้นมันจะเป็นที่ละด่านละด่านเห็นเลขหนึ่งไหมคะอันนี้คือด่านแรกนะคะ พี่น้องคะแข่งกันชอบเล่นพนัน ผู้ใดชนะก็ได้เงิน พนันกันที่ละ15เหรียญ20เหรียญวันนี้15เหรียญนะคะ คุณพ่อก่อน
Oh, that was so close.
Yeah, you got three. Three. Go. นี่ก็ slow motion.
Wow, you got two. If you winning today, you got 15.
Yeah.
Yes. บรรยากาศสนามกอล์ฟมินินะคะ ทุกคนค่ะ สวยงามมากเลย ตอนนี้กำลังแข่งขัน
Yeah, the free game hole's in there.
Right here.
Oh, okay. Guys, we all need to get a hole in one on this.
วิวสวยมาก พี่น้องเลยอยากโชว์นะคะแค่ไหนเบิงตีอยู่ในถ้ำพร้อมได้มีในถ้ำด้วยฮะ Hang on, buddy. Okay, we do.
Oh!
Oh!
I missed. That's three! That's three!
Yeah! Go.
Oh. So close. Bruh.
Have to. Go ahead.
How am I supposed to hit this?
Hit two. You're gonna win, Daddy.
Come on, man.
I'm trying to hit it! Dang!
อ่ะ go เฮ็ดแห้งเลยยานแพ้หมู่
Three.
ตีในถ้ำอีกแล้วพี่น้องคะ การเล่นแบบนี้มันจะเป็นด่าน
Three.
You got three.
Yeah.
Four.
I winning, guys. I got $15. I'm so sorry, baby. <laughs> Bye.
One hole. One.